ชีวิตกูไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบคนลำบากมองกูแปลกประหลาดมองกูผ่านเป็นอากาศทำมาอวดฉลาดกูใช้เศษกระดาษป่าวประกาศถึงเรื่องเล่าสมัยก่อนตอนที่กูละอ่อนชื่อยังไม่กระชอนให้พวกมึงได้ฟังได้จดได้จำคำที่กูพูดผ่านไปเป็นแรงบันดาลใจให้พวกมึงทะยานไปไปให้ไกลไปให้สุดอย่าให้ใครมาฉุดหรือหยุดมึงเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนเป็นเด็กกูเก็บกดจดจ่อกับความจนพ่อแม่กูต้องดิ้นรนสู้รบปรบมือกับคนที่บอกและก็หลอกไปใช้งานทำจนชำนาญเป็นเวลานานแต่สุดท้ายไม่มีอะไรจะรับประทานโถเจ้านายช่างหน้าอายให้ค่าแรงวันละร้อยยี่สิบพอพ่อกูโดนโกงก็ได้แค่เงียบกริบกินข้าวกับน้ำปลาแม่งโคตรจะเหี้ยฉิบชีวิตกูแม่งโคตรลำบากเลยมึงเชื่อสิเหนื่อยจนแทบจะขาดใจแม่กูยังฝันไกลไม่มีฝันใดภาพนั้นยังฝังใจส่งให้ลูกได้เล่าเรียนเขียนอ่านผ่านหมดครบสูตรความเป็นผูกเอาจมูกลงไปจูบเอามือลูบที่ฝ่าเท้าเดี๋ยวก็เช้าแล้วเริ่มใหม่มีบ้านใหญ่ไม่ได้ฝันไกลหรือฝันไปเดี๋ยวกูสร้างมันขึ้นมาเพื่อครอบครัวที่ศรัทธายามกูหลับตาหน้าพ่อแม่กูก็ลอยเข้ามาอยากให้นอนพักสักคานิทาหลับตาตื่นขึ้นมามีเงินทองกองที่หน้าเพียบพร้อมไม่ต้องเรียกร้องทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยมันต้องดีกว่านี้มันต้องดีกว่าเดิมถึงแม้ว่าตอนนี้มันช่างเหนื่อยเหลือเกินแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะครอบครัวกูสบายกูตัวคนเดียวกูพีกากูยอมตายไอสัตว์ส่วนที่พวกเอาเปรียบเหยียดหยามเดี๋ยวมึงเตรียมหามเอาความรู้ใส่กระบอกต่อกลับสับศอกหลอกดักจับจอบเอาพวกมึงใส่กระสอบบอกปัดรับจอกรับฉลองกูสนองใจเป็นสองมึงสยองอะไรก็ตอบสนองมึงไม่รอดชัวร์ว่าครอบครัวกูไม่ดีไม่มีสมองไอสัตว์ได้โปรดหลีกบีกตัวเพราะกูจะเอาความสำเร็จไปฝากครอบครัวกูเว้ยวันเดิม
Yeah, what's up, man? Hey, what's up? That what's up? Okay, you get the fucking chain. You get the chain.
Thank you, thank you.
You get the.